แล้วก็ต้นแบบนี้นะครับ หลังจากเราแต่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถแต่งได้อีกครับ เนี่ยครับ การที่เราจะเอากิ่งนี้ไว้เลี้ยงให้เติบโตแล้ว เขาก็จะไม่โตดี แต่ก็อาจจะโตได้ แต่ในเมื่อเรามีเยอะครับ เราแบ่งเขาออกไปบ้างเพื่อลดภาระการเลี้ยงของลำต้นนะครับ นี่ครับ ตัดทิ้งทั้งกิ่งเลยครับ แต่ว่าเรายังมียอดนำอยู่นะ เราแต่งนะ อันนี้มันเป็นตัวข้างๆครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ ทุเรียนที่เคยเป็นโรคเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ฟื้นมาบางส่วน แต่แค่ระยะการดูแลทิ้งมาประมาณเจ็ดวันนี้นะครับ ไม่ได้เข้ามาดูแลมันนะครับ มันก็เกียมกลับจะโทรมไปอีกแล้วนะครับหนึ่งที่ต้นนี้นะครับเป็นแบบนี้ณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับณวันนี้เจ็ดวันที่ผ่านมา เหลือน้ำตรงนี้มันมีสปริงเกอร์หัวเดียวครับ แต่ว่าต้นใหญ่ช่วงนี้เรางดน้ำเพื่อเอาดอกนะครับ เราลดอยู่สามวันครั้ง ต้นนี้ก็เลยได้ขาดน้ำไปด้วย ก็มีเป็นเหตุให้ปลายใบไหม้อย่างนี้ครับ เพราะว่าบางทีมีการพ่นยาพ่นสารเคมียามาเกาะที่ปลายใบนะครับ แล้วน้ำน้อยไม่สามารถดูดยาดูดอาหารไปใช้ได้หมดนะครับ ก็เลยเป็นผลให้ใบไหม้นะครับ ส่วนเจ้าใบหยิกๆตัวนี้นะครับ ก็เกิดจากเพลี้ยหรือฉีดยาช่วงเวลากลางวันนะครับ มันก็เลยทำให้ร้อนจัดมีอาการใบหงิกใบงอเพราะน้ำน้อยนะครับผม แล้วก็ ส่วนที่เป็นมาเก่าของเก่านะครับ ลองกลับไปดูได้นะครับ ต้นนี้นะครับจะเกิด มีอาการเพี้ยจักจั่นลง เพี้ยไฟลงอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ลายแดงบางส่วนนะครับลายแดงก็ไม่หนักเท่าไหร่เมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่ก็ผ่านมาเกือบปี ต้นก็ฟื้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดจากการขาดธาตุอาหารหรือธาตุอาหารไม่ลงตัวนะครับ ขาดธาตุบางตัวนะครับ แบบนี้ก็ควรจะหว่านยิบซ้ำนะครับ แล้วก็ฉีดธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะครับ ก็จะช่วยได้ใบแบบนี้จะไม่หายนะครับ อาจจะเข้มขึ้นบ้างเขียวมากขึ้นบ้าง แต่จะมาหายที่ใบใหม่นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับ แล้วเมื่อก่อนนะครับ กิ่งมันหยิกมันหงิกมันงอที่ปลายนะครับ แบบนี้ครับ มันไม่สวยเลยมันเป็นไม้กวาดครับ ผมก็ตัดมันนะครับ มันก็แตกออกมาใหม่ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเลือกเอาตรงนี้นะครับ ที่กิ่งมันเยอะๆเนี่ย เลือกเอาระยะที่สวยงามนะครับ กะว่าออกลูกได้ เอาไว้ให้เพียงพอ แต่ไม่ให้แน่นจนเกินไปนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เมื่อก่อนเราไม่ได้แต่งนะครับ ยังเป็นกระจุกเหมือนเดิม วันนี้มีบันไดมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปแต่งให้ดูนะครับ ว่ามันจะกลับมาฟื้นได้เหมือนเดิมไหม แล้วก็ต้นแบบนี้นะครับ หลังจากเราแต่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถแต่งได้อีกครับ เนี่ยครับ การที่เราจะเอากิ่งนี้ไว้เลี้ยงให้เติบโตแล้ว เขาก็จะไม่โตดี แต่ก็อาจจะโตได้ แต่ในเมื่อเรามีเยอะครับ เราแบ่งเขาออกไปบ้างเพื่อลดภาระการเลี้ยงของลำต้นนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เราเอาออกไปเลย เราไม่ต้องเอาไว้ เราก็หมั่นตรวจดูหน่อยครับเนี่ยครับ เราตัดออกได้เลยเพื่อที่จะให้เขาโต มีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น มันรกทึบเกินไปก็ได้เนี่ย เราจะเอากิ่งนี้ไว้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาไว้ทั้งหมด แค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จากที่ใบไหม้แบบนี้ เราจะเลี้ยงขึ้นมาใหม่นะครับให้เขาหายได้ไหมว่าทำยังไงมันถึงจะหายครับ ทางดินนะครับควรรดน้ำควรเลี้ยงหญ้าให้มีความชุ่มชื้นหรือจะถอนหญ้าออกตัดหญ้าออกแล้วปกคลุมด้วยหญ้าแห้งหรือฟางก็ได้นะครับ
พี่นัทคะเราป้องกันไม่ให้เขาเกิด อาการแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ป้องกันไม่ให้เกิดเพี้ยกินใบก็ด้วยการพ่นยาให้ตามรอบของการรักษามันนะครับป้องกันมัน ทางดินก็ ป้องกันการขาดธาตุอาหารด้วย ยิปซัม ก็จะช่วยได้หรือธาตุอาหารพวกปุ๋ยก็ได้ขาดไนโตรเจนก็ทำให้ใบไหม้ได้เหมือนกัน การขาดไนโตรเจนก็จะไหม้จากปลายใบ ใบก็จะเหลืองพื้นใบก็จะเหลืองแกนใบก็จะเขียว ถ้าแกถ้าแกนใบเขียวเนี่ยจะขาดแมกนีเซียมนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยครับเป็นไม้กวาดเป็นฝอยหมดเลยตรงนี้เราต้องตัดเอาทรงแล้วครับเพราะว่าเขาจะ โดนโดนทำลายเยอะนะครับแบบนี้ครับ กิ่งแบบนี้ครับถ้ามันมีกิ่งเพียงพอนะครับตัดทิ้งยกกิ่งได้เลยครับ เราก็เลี้ยงเอาใหม่ อันนี้ถ้าเราตัดตั้งแต่เมื่อตอนที่แล้วนะครับจะทำให้เขาโตดีกว่านี้ครับ
ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย
ครับเดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้เราจะแต่งคร่าวๆก่อนนะครับไม่สามารถแต่งละเอียดได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรอบแรกเราต้องดูหา หาทรงเขาก่อนครับ กิ่งเหล่านี้นะครับที่เราตัดแต่งแล้วเนี่ยบางทีเขาก็ยังมีเชื้อมีตัวแมลงเล็กๆอาศัยอยู่นะครับหรือมีเชื้อราติดแบบนี้ ทางที่ดีนะครับควรเอาไปเผาทำลายนะครับ นี่ครับตัดทิ้งทั้งกิ่งเลยครับแต่ว่าเรายังมียอดนำอยู่นะเราแต่งนะอันนี้มันเป็นตัวข้างๆ เนี่ยครับสุดท้ายถ้าเราไม่แต่งเขาออกนะครับนี่เขาเป็นนานแล้วเขาก็จะเป็นแห้งตายสุดท้ายพอแห้งไปแล้วมีความชื้นเชื้อราก็จะมาเกาะไปครับก็จะเป็นการขยาย โรคสะสมโรคไว้ในต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บออกไปเผานะครับ เนี่ยครับพอเขาไม่มีน้ำเลี้ยงแล้วเขาก็แห้งตาย พอเป็นแบบนี้ทุเรียนก็จะไม่โตนะครับ นะครับ ตัดออกไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าตัวเขาเองเมื่อยอด ใบปลายใบเขาหยิกแบบนี้ระบบรากก็เสียไปด้วยครับ
ถ้าถ้าเป็นอาการแบบนี้ก็คือมันจะไม่สามารถแตกยอดใหม่ได้ใช่ไหมคะพี่นัท
แตกได้แต่ว่าแมลงก็จะมันแตกบ่อยครับแบบนี้แมลงก็จะมากินอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเราตัดเราเลือกเอาแล้วครับให้ยอดเขาออกมาใหม่เนี่ยให้เขาแก่พร้อมกันเป็นชุดการฉีดยาฉีดสารเคมีเพื่อป้องกันมันก็จะทำได้ง่ายกว่าไม่ยุ่งยากมากครับ นี่ครับนี้เราก็แต่งแล้วเราจะได้ยอดนำแล้วนะครับทีนี้เราก็เหลือกิ่งด้านข้างนี้เราก็จะเลือกเอาแล้วครับ ว่าเอาไว้ประมาณไหนเบื้องต้นเราก็ยังไม่แต่งออกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า เราแต่งไปเยอะแล้วกิ่งเขาเหลือน้อยเราก็ต้องเอาไว้เลี้ยงก่อนนะครับ
ใครนะคะที่เจอปัญหาแบบแบบนี้นะคะสามารถตัด กิ่งให้เขาแตกใหม่ได้เลยนะคะ
ครับหรือลองดูก่อนก็ได้นะครับยังไม่ตัดก็ยังไม่มั่นใจก็ลองดูก่อนครับเดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนนึงครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากตัดไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ
การแต่งกิ่งตัดกิ่งนี่สามารถตัดได้ทุกฤดูไหมคะพี่นัท
ตัดได้ตลอดครับแต่ว่าถ้าเรามันช่วงไหนมีความชื้นสูงครับก็หลังจากตัดแต่งก็ควรจะพ่นสารกำจัดเชื้อราป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงแล้งๆนะก็ไม่จำเป็น หรือว่าช่วงไหนที่เราพ่นยาฆ่าแมลงเราฉีดสารเคมีแล้ว เรารู้ว่าเราจะ ทำการพ่นสารเคมีเราก็ตัดล่วงหน้าไปก่อนเลยสักวันสองวันก็ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมาฉีดสารอยู่แล้ว เรียกว่าถ้าเกิดเราผิดพลาดมาแล้วนะครับได้แต่งกันเป็นแบบไม้ประดับเลยครับต้องพิถีพิถันนิดนึง <laughs> ต้องเลือกแต่ถ้าเราเลี้ยงมาดีมาสวยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูต้นตัวอย่างอีกต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านหลังที่เราปลูกมาพร้อมกัน ครับเบื้องต้นก็รอบนี้ขอแต่งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะฟื้น เหมือนกับที่เราเคยทำมาหรือเปล่านะครับ เพราะส่วนมากที่ทำมานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าต้นไม่แย่จริงๆก็จะฟื้นกลับขึ้นมาสวยได้เหมือนเดิมครับ ครับเดี๋ยวต้นนี้ขอแต่งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เห็นแล้วก็อยากตัดอีก กิ่งในลำต้นนะครับแบบนี้นะครับแขนงในอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับกินปุ๋ยเยอะเพราะว่าเราได้กิ่งหลักเขาไว้แล้วนอกจากว่ากิ่งหลักไม่สวยแล้วก็เลี้ยงกิ่งพวกนี้ออกมาใหม่ครับ ครับเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าหลังจากแต่งแล้วหนึ่งเดือนจะเป็นอย่างไรนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนจะช่วยลดภาระ ของน้ำเลี้ยงของต้นที่ต้องรับผิดชอบไปเลี้ยงกิ่งที่ไม่สวยออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับอันนี้ช่วงเพฉลาดเนี่ยสามารถหว่านยิบซ้ำได้เลยนะครับใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับแต่ต้องรดน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็พ่นยารักษา โอกาสที่จะเกิดโรคเชื้อราต่างๆแล้วก็ป้องยากำจัดแมลงก็เท่านั้น ส่วนพอใบแก่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือไรแดงนะครับ จะมากิน ผิวใบนะครับก็ควรพ่นพวกไพริดาเบนหรือออทุสนะครับ ไว้ ด้วยนะครับ ส่วน ต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่งที่ปลูกมาพร้อมกันแต่เป็นต้นเสริมรากนะครับอายุเท่ากัน หนึ่งปีเศษๆนะครับต้นนี้ก็ยังโตดีปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มขาดน้ำนะครับเพราะว่าน้ำอยู่หัวเดียวกับต้นที่เอาลูกนะครับ อยู่วาล์วเดียวกันนะครับทำให้น้ำน้อยน้ำไม่เพียงพอก็เริ่มมีอาการใบไหม้ตรงนี้นะครับด้านแดดช่วงบ่ายสองบ่ายสามโมงเย็นนะครับ แต่ก็เป็นไม่เยอะเท่ากับต้นที่เอาลูกนะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีด ปุ๋ยทางใบเข้าไปนะครับ ส่วนในลำต้นนะครับจากที่แต่งมานะครับตอนนี้ก็ได้ทรงดีแล้ว อันนี้ก็ควรตัดออกนะครับ ตัดได้ก็ตัดเลยครับไม่ต้องรอ ได้ทรงได้อะไรดีแล้วนะครับ กิ่งที่มันขึ้นมาแข่งกันนะครับก็ควรตัด ปลายเพื่อให้เขากิ่งแบออกนะครับ อันนี้เดี๋ยว จังหวะหน้าฝนนะครับเราจะแต่ง เลือกเอาชุดหลักๆไว้อีกทีนะครับ ตอนนี้ก็แต่งเริ่มบางแล้ว เดี๋ยวจะ มาเทียบให้ดูนะครับว่าต้นที่ตอนนี้ก็ดู มันเป็นเวลาค่ำแล้วนะครับห้าโมงเย็นเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ เทียบดูสองต้นนี้นะครับณวันนี้นะครับจะอยู่ประมาณนี้ ว่าสองต้นนี้นะครับ หลังจากการตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเพิ่มน้ำแล้วนะครับ แล้วก็มีการฉีดยา เขาจะดีขึ้นไหมนะครับ ครับหลังจากแต่งกิ่งแล้วนะครับ กิ่งทุเรียนที่ดีนะครับ ที่ไม่ได้เป็นโรคนะครับ สามารถเอาไว้ที่รอบทรงพุ่มของทุเรียนนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เขารักษาความชื้น พอมีความชื้นนะครับ รากก็อยากจะเดินดีกินน้ำได้ดีดูดอาหารได้ดีนะครับ ก็จะส่งผลให้ทุเรียนนั้นนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ระยะนี้นะครับ ท่านสามารถให้ปุ๋ยทางใบได้นะครับ หรือปุ๋ยทางดินก็ได้นะครับ ให้เป็น เก้าสามสาม ก็ได้อินทรีย์เคมีนะครับ หรือถ้าท่านอยากจะให้แตกยอดไวๆนะครับ ก็ให้ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ก็ได้ หรือสูตรเสมอก็ได้นะครับ สลับกันเดือนละครั้งหรือเดือนครึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ต้นขนาดนี้ก็จะให้อยู่ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ ไม่เกินหนึ่งกิโลกรัม หว่านรอบทรงพุ่มนะครับ ระยะห่างจากโคนต้นหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนทางใบนะครับ ท่านจะฉีด พวกสังกะสีแมกนีเซียมธาตุรองธาตุเสริมต่างๆนะครับ ก็จะช่วยให้ใบเงางามยิ่งขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ น้ำขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ อยากให้ใบสวยมากๆ ก็ควรมีวินัยในการ ฉีดยาป้องกันกำจัดแมลงและเชื้อราอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่นัทเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ